ชงกาแฟทั้งทีแต่น้ำที่เราใช้ชงกาแฟเนี่ยค่ะ กลับมาทำให้รสชาติกาแฟของเราพัง รู้ไหมคะว่าน้ำที่เราใช้ชงกาแฟเนี่ยค่ะ มีผลกับรสชาติของกาแฟเนี่ยบางครั้งมากกว่าเมล็ดกาแฟที่เราเลือกอีกนะคะ วันนี้ค่ะพี่เน่จะมาเปิดโปงค่ะ ว่าน้ำแบบไหนที่ใช่ แล้วก็น้ำแบบไหนที่มาทำลายกาแฟของเรากันค่ะ5วิธีเลือกน้ำที่เหมาะในการชงกาแฟนะคะข้อแรกค่ะ ให้เราใช้น้ำกรองหรือว่าน้ำแร่คุณภาพดีค่ะ น้ำที่สะอาดปราศจากคลอรีนเนี่ยค่ะ จะทำให้รสชาติกาแฟของเราเนี่ยออกมาได้ดีที่สุดเลยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ใช้น้ำที่มีแร่ธาตุพอเหมาะนะคะ น้ำที่มีแร่ธาตุเช่น แคลเซียม แมกนีเซียม ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็อันนี้จะช่วยดึงรสชาติกาแฟออกมาให้เราได้อย่างสมดุลนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตรวจสอบด้วยเครื่องวัด TDS ค่ะ ก็ลองหาซื้อกันได้นะคะ TDS ที่เหมาะสมจะอยู่ที่ 75-150 ppm ค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ใช้น้ำที่มีค่า pH เป็นกลางนะคะ น้ำที่เป็นกลางเนี่ยแหละค่ะ จะไม่รบกวนรสชาติของกาแฟ แล้วก็จะทำให้เราได้รสชาติของกาแฟที่สะอาดแล้วก็กลมกล่อมนะคะ ข้อ 4 ค่ะ ใช้น้ำที่อุณหภูมิเหมาะสมนะคะ อุณหภูมิของน้ำที่ใช้ชงกาแฟเนี่ยค่ะ ควรจะอยู่ที่ 90-96 องศาเซลเซียส เพื่อที่ว่าจะให้เราเนี่ยสามารถที่จะสกัดกาแฟออกมาได้รสชาติที่ดี แล้วก็เหมาะสมค่ะ ไม่ขมไม่ไหม้เกินไป ข้อ 5 ค่ะ ถ้าเราจะใช้น้ำประปาเนี่ยจะต้องกรองก่อนใช้นะคะ แม้ว่าน้ำประปาบางพื้นที่นะคะเราบอกว่าน้ำประปาดื่มได้ แต่ว่าเขาก็ยังมีคลอรีนแล้วก็ยังมีแร่ธาตุอยู่มากมายนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะยังเป็นแร่ธาตุที่บางทีไม่พึงประสงค์สำหรับเครื่องชงกาแฟด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะก็จะทำให้รสชาติกาแฟของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไปได้นะคะ